ได้เกาะ
ไปไปสองกิโลมันยังปลอดภัยอยู่ยังบ่ได้ขึ้นนี่ยาก
เขาห่มแน่เขาห่มแน่ไปนั่งตากแดดได้
สองที่ออก
เป็นนันยาน
ศรีรัตนะ
หัวตะไม้ท่อนน่ะ
บนโม่วันนี้เนาะ
โอ้ยหัวตะไม้บ่ถึงดอกน้ำบ่ถึงบ่ถึง
บ่น้ำหรอก
โอ้ยหัวตะไม้ทางสูงหนึ่ง
น้ำบ่ถึง
ไปผู้เงิน
เอาสิไปหอดอีหยังหัวตะไม้มันบ่หอดหัวตะไม้เด้ บุ้ยสิไปยังหัวตะไม้บ้าบ่กูกระโดงคือกัน มันก็สิบ่ได้เอาแยกมันจันน่ะมันกระดัดขึ้นไปหั่น
เบี้ยหน่อยไม่หน่อย
โอ้เมียหน่อยเมียเมียหน่อย
เอาไป
เดี๋ยวจะแยกคุณหันยังบ่ฮอดหัวตะไม้ไหม
เจียวถา
เกี่ยวถ่ะถ่าเกี่ยว
เรียกบ่หอดเนาะหอดที่แยกกันทะลังคนเดียว หอดตะไม้
เกียร์ยังเกียร์คัก แบตสิบ่เบิดบ่เกียร์คักเตีย
มึดกระสุกเอา
เราน้ำไม่จะบ่ตาม
ที่ว่ายังผมว่า
เรื่องนะไม่ทันนะ
เอ้าคือบ่เฮ็ดจังได๋ล่ะเบ็ด เอ้า เออ
ที่ว่าหรือที่อา
เฮ้ยเว้ย
ไม่ขายจะไหนตัว จำเอาตัว
เกี่ยว ก็เกี่ยวเพื่อตับเกี่ยวยา เกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาโอ้มันเกี่ยวแห้ง
เกี่ยวแห้งวะ
เออ พี่แดกพี่จะลงไปก็จะเดือ
ตีตี
เกี่ยวมันเกี่ยว เสาเกี่ยวเลย
ใครเดี๋ยวมันขึ้นอยู่บัดนี้
เอ๊ะจัน
โอ้ยตันเจ็บ เขาวัดเต็มลูกปานไหน
ขายหาขายมันอยู่ได้ก็คือ
แม่น จะลงมา เติมมัน
ยังล่ะ
งอตามเด็ก
โอ้ย
มันเด็กงออยู่บ่เหรอ
ยังอยู่นั่นถ้าคุณก็คักเลย
ตอกไปจังพี่
พอเดียวพอเดียว ยังก็ดื่นมันเนี่ย สูงก็ดื่นมันเนี่ย
บ่ต้นนกผมทำมัน
ยังเลยอีก
โอ้ย
ตอดมือ
ไม่งอดไม่งอด
ไรอยู่วะล่ะซอสเด็ด
อื้อซั่น สิบ่ได้ว่าอยู่กับหม่องปานนี้ เอาเบิ่งมาพี่น้องเขาเอาเขาเนี่ยอะไรโซนี่
บอกไงวะ
อืม ก็ดูดีแท้ละเว้ยอย่าไปดูพักได้ใด
นั่นตัวนั้น นั่นตัวนั้นเนี่ยว่ะตัวห้องอ่ะ
อย่าบอกเอ้ยไม่เชื่อน นี่เที่ยวไล่ต่อ
ดีเนี่ยมาได้มาหอดพ่อใหญ่สิได้
อย่าบอกนะ
ไปดีเนี่ย
เอออย่าบอกเลย
เอาลูกบอกคือเฮ็ดมากันพอดีกันคักแท้
มันถือว่าไม่ครับตัว
โอ้โห
ตัวตัวนี้
โอ้โห โอ้หายกูเครื่องอัดตัวนี่
หอดดีๆอย่างนั้น
โอ้ย เฮ็ดสองหวดก็เป็นวะนี่
โอ้ยพ่อพ่อพ่อ
รวมแห้ง
เออ
เอาตัวนั้นยังวะ
ว่าเอาตัวนี้ไปยังเขาร่องอีกนี่เนาะ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่บ่บ่หนีหรอก
บ่ตัวนั้น
ของนั่นเฮงเป็นให้
บ่จะพี่หำหำหำ บ่จะพี่
สิบ่เขา
โอ้ อัดทีละสองเลยพี่น้อง
พอดี
เออตัวนี้มีขี้เมียงแน่ ตัวนี้มีขี้เมียงแน่ที่อยู่น้ำอยู่ดอก
อยู่อยู่พวกบางนั่นเฮงก็มืออยู่เขาไปซื้อเกี่ยวเขาจนเดี๋ยว
อืม
ไปอยากหัววะ
โอ้คือยานแห้งแต่ เข่ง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  ยานหลายกว่ามันดาเนาะ
เอาขึ้นเหลือลายเถอะ
ปุ่นน่ะ
ก็ถึงเลยบ่จ้ะ
บ่ได้จองใส่เลย
เกือบถึง
เกือบถึง
แค่เกือบ
บ่มันน่ะโดนบ่อะไรมาดึง ตามอยู่
มาหลายคนหาเลยเดี๋ยวมัน เอาหิ่งไปหกซอย
โอ้ยบ่อยากได้กันบ่หา
โน่
ไม่
บ่บ่หากับบ่บ่ไปเด้
อือ
สูงยอมที่จะมันคือยาน
ใส่เราโทอยู่บ่ล่ะหานั่น
บ่ได้ใส่แล้ว
ว้าย
เราเป็นสักคน
อือ
กันกันหาเองไม่แท้บ่ยากได้กันยากแต่ยากมันง่าย
ห่วย
กันยากมันยากกัน
กู
พิจารณาเนี่ย
กูบ่ไปก็ได้เด้อกูยันเครื่องบล็อกเขาตาย
เฮ้ยจับบอกกูก็ได้
บ่บ่ กันมักเมาที่มันยิงบอกกูให้เด้อยืมเด้อบอก ยันบอกก็ตาย
เออมันยิงมันยิงบอกกูก็ได้
จอดกินข้าวเที่ยงครับ
สวัสดีครับเสีย พักก่อน
ยานเมียว่าตัวนะว่าจะมาเฮ็ดรถซอยเจ้า
โอ้ย ไอ้สร้างร่นตีมั้งครับสร้างร่นอยากตีแห้งก็สั่น จะให้เมียว่าสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบียนถ่ายคลิปให้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เมียเมียมัน
เดี๋ยว
หูหางกลางตัว
งัดเอางัดเอา
โอ้น่ะจู่ๆพูดเอาเว้ยมันบ่เห็นมุมกล้อง ถอยก่อน
ลบเลยแม่หาดวงปัดของคุณ
ว่า บ่ได้ป่วยบ่ โอ้ยบ่ต้องแห้งบ่ต้องแห้ง
โอ้ย เหยือกเสียบ่แห้งมันบ่ได้ตีซ้ำ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จับแน่พ่อเดี๋ยวมาเห็นมาต่อยกัน
โอ้ย
อยู่อะนะ เบ็ดเบ็ด ยังก็ใช้เสื่อมอยู่ไหมเนี่ย
เสื่อมมายัง
สายเสียมล้างรถกระบะ
เพื่อความปลอดภัย
เอาลวดเสื่อมมานำเด้อ
โอ้ยบ่ต้องเสื่อมหรอกบ่รุดหรอก
มีบ่ละลวดเสื่อม
กันรุดแก้วกูเชื่อว่าใส่ซอยดิกันแก้วใส่เรื่องนี้รุดดิ
หัว
เกี่ยวอยู่นี่นะกูเกี่ยวตัวนี้กูไปต่อไป
แต่ว่าตรงเงินกูบ่รับประกัน
เอากูว่าไปซื้อผู้นึงก็ไปซื้อผู้นึงก็เกี่ยวถากอะไร
แม่สื่อที่วันนี่
กูรุดหรอก
พอแค่กูอยู่ใช่ปะ
บ่รุดไว้ปะนั่น
ขอแขก
พี่พอแค่กี่พี่
มามา
แขกมาเบิ่งวิธีตั้งโซ่แล้วพี่น้อง เพื่อผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็น
เอาดันให้แน่บ้านนี้
บ่ใส่ใบบ่
แหม่ยังไม่ย่างบางกล่องติดอกห่วย
ให้เขากล้องน้ำนี้เด้อเพราะเดี๋ยวผสมดู
โอ้ยเสียโตอย่าเก่ากล้องเสียโตเจ็ดสิบไร เสียโตดังแห้งเลยครับช่วงนี้
โอ้ยเศร้าอะไรกันพวก
กำลังฮอตเลย
อ้าวก็เก็บกูคือตาย
ง่วซื้อไม่เนี่ยจะได้ไปซื้อไว้แท็กอยู่ก็ซื้อโซ่อยู่
ตายดี
ดูตายแน่นอนที่พวกกัน
โอ้ยมันอันนั้นมันตากแดดเหมือนกันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถามแน่นี่ถอดโซ่นี่เอาขี้ต้มออกจากช่วงล่างบ่
เออจิ้มจิ้มกี่ตุ่ม ตาย
ถอด
ทำความสะอาด
ถอดโซ่ขี้ต้มออกบ่เนี่ย
ทำความสะอาด ทำความสะอาดซื่อๆ
ทำความสะอาดบ่ถอดโซ่ออกจะเอาออกง่ายเนาะ
อืม กอกแกก
ซื้อไหมสองเซนได้บ่จ๊ะ
โอ้ยมันมาสิคันได้อันนั้น
ดันดัน
ซื้อเอามาเอามาเบิดเข็นด้วย เอามาตัดเอา เดือบักร้ายหนึ่งม่วนน่ะเดือเขาบ่ได้ซื้อก็ถ้าไปซื้อเขาหาร้อย ตามไปจริงกันแล้วซื้อมาอันบ่ถือถือคนละสอง
อืม ทางเด้อพี่น้องเสียโตแนะนำมาว่าซื้อมาเบิดเส้นโลด
มาตัดเอาแต่ว่าเมื่อยอะไรนะ
มาตัดเอา อืม
ตามที่ตัดขาด ออกแล้ว
สามเย็นกับไอ้ก็ที่ไหน
หลายคนก็บ่เมื่อยหรอกนะ
คือว่า
เทียตากะตีฮะ
คือคือว่าทำกระจางเขาอัดออกให้
อู้จังอัด คือเขา
แต่ละกู
จ้างอัดแพง
แม่นแม่นคือเขา อยู่มาตัดเอาคอเดียวเขาต่อออกดีกว่า
อืม
ใช่แต่คุณเคยกินมันปอกมันมัน
เส้นเบิ้งดูว่ามาถือผัก มาถือผักนี้ดูเส้นเบิ้งดูนั่นออกเลย
โอ้ผักแห้งดีเลย มันเบิดผักเลย เบิดจะผัก
งัดหันมันงัดก็รอน้ำก็ได้รอน้ำบอกไว้ดำเลย
เอายับแง่ลงไปจังหน่อย
นี่เป็นไง
อ่ะก็จักแม่นหยังจักมาหยัง กายแต่หากล่องสองเทื่อสามเทื่อนะโอ้ยเนาะ
โทรมาเอาของ
มันฟันหน้ากล้อง
เออ
บ่เอาเลย กินแล้วกินแล้ว ลาเพชรได้ไรบ่
ห่วยเอามากินแน่ป่ะจ๊ะถ้าเดี๋ยวว่าได้กินเขาได้มา
ลาเพชรได้ไรบ่
โอ้ก็ไปด้วยๆตัวละใครตัวนั้นไปง่ายอยู่
ไปเดี๋ยวให้ยันสูอยู่
โอ้
หมดแล้วถ้ามันเดือดก็สิห่อคือกันเด้อ
คอไปดิ คออะไรอยู่บ่ อะไร คอซอยมัน
มันไปอยู่มันไปอยู่
บ่ได้คอซอยมันแน่นจังหมดเลย
โอ้ยมันบ่ได้อันฝืดหยังนี่อยู่นี่
เห็นฝืดซะก่อน
มันไม่ให้ยันอยู่โซ่
พิษแต่มันเสียเสียบยากตีเดี๋ยวเย็นนี่
บ่เฮาก็หมุนง่าย
หาบ่ถือหลายมันสิ
เคาะซอยมันเนี่ย อุ้ยไปแข่ง
เอาดึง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 อยู่ท้ายหายดึงดึงดึง
ใช่ไหมเอาไหมเอาสนุนน่ะ ไหมมันงัดติเหรอ
หยุดหลาย พ่ออยู่อยู่ว่าเราเว้ย
นั่นนี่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 ไม่
หึงัดจังได๋ก็งัด งัดให้เบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งบ่ได้ถ่ายเอาตัวบ่เคยเฮ็ด บ่เคยมีรถเกี่ยวได้นี่
เออเออ
โว้ยคือดีแท้บัดนี้ฟงโล่งๆเลย
ถ้าไม่วันนี้แข้งแข้ง
โอ้สุดสุดสุด
ถ้ารถแข้งลงหมด
แก้ว
แข้งไผ่ไว้นี่แข้ง
ระวังมันดีดแบบนั้นเด้อ
ตีแอวกันได้บ่
ดีดีสิว่าเลยล่ะ อีกก็อีก โอ้คือเดือหลายเห็นสุดสุดถึงกัน
โอ้ย
บ่บอกภาษามันยิง เอามันยิงมันยิงไหนอยู่ มันถึงอยู่
อ้อ เคียงแล้วเคียงแล้ว โอ้ซ้ำนี่แล้วเนาะโอ้แดดแห้งพุ่นโล
ไฟ
เรียบร้อยละพร้อมเกี่ยวแล้วบัดนี้ เกี่ยวอีก พันไรก็จังสิ
ไปรถ
จอดบัดนี้
ไปรถมาเสียบ
เอาซ้อนนี่เนาะเสียโดนเนาะ
ครับผมครับผมโอเคครับ
สวัสดีครับ
ประกันผู้เดียวเขาผู้เดียวเหรอ